อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้า ankylosaurus เป็นเจ้าไดโนเสาร์แบบมีหนามด้านหลัง ใส่ตูดเข้าไปแบบนี้ปึ๊บแบบนี้โอ้น่ารักจังเลยครับงานดีนะเนี่ย elephant ช้าง buffalo dinosaur นี่มีกลไกเฟืองด้วยนะเฉียวมากๆ ตัวนี้ก็มีกลไกเฟืองนะครับนี่ก็ Triceratops นี่ก็ Tyrannosaurus โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย